ค่ะ วันนี้เรามาดูแนวข้อสอบกันนะคะ ดูซิว่าสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ย เราสามารถคำนวณได้ไหม ลองมาดูข้อแรกเลยค่ะ ให้หาค่าของไซน์ arctan สามส่วนสี่หารสองนะคะ arctan ตัวเนี้ยก็คือมุม ใช่ไหมคะ บวกด้วย cos สอง arc sin arc sin นี่ก็คือมุมค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสมมติว่าให้มุม A นะคะ เท่ากับ arctan เศษสามส่วนสี่ค่ะ พอเราย้าย arctan ข้ามมาเราจะได้เป็น tan A นะคะ เท่ากับเศษสามส่วนสี่ ซึ่งมุม A จะอยู่ช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองค่ะ ถ้าเราหมุนทวนเข็ม ไปตกที่พายส่วนสองจะอยู่ควอดแดนที่หนึ่งใช่ไหมคะ เป็นบวกทุกฟังก์ชันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราหมุนแบบตามเข็มไปอยู่ที่ลบพายส่วนสองก็จะเป็น ควอดแดนที่สี่ จะเป็นบวกได้เฉพาะ cos กับ sec ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลานี้เราก็ควรจะไปวาดรูปในควอดแดนที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าค่า tan เป็นบวกค่ะ ทุกครั้งนะคะ ให้เราดึงเส้นมาตั้งฉากกับแกน x ค่ะ ถ้านี่คือมุม A นะคะ อัตราส่วนด้านของ tan ก็คือ ข้ามส่วนชิดนะคะ ข้ามส่วนชิด เพราะฉะนั้นข้ามคือสามค่ะ ชิดคือสี่ค่ะ อัตราส่วนพีทาโกรัสก็สามต่อสี่ต่อห้าใช่ไหมคะ ถัดไปเราจะดูมุม B ควบคู่กันไปเลยนะคะ เราให้ว่ามุม B เนี่ย เป็นตัวนี้ค่ะ อาร์คไซน์เศษสามส่วนห้านะคะ ค่ะ ย้ายอาร์คไซน์ข้ามมาก็จะเป็นไซน์ B เท่ากับเศษสามส่วนห้าค่ะ แล้วอย่าลืมกำหนดนะคะว่ามุม B อยู่ช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองค่ะ ตั้งแต่พายส่วนสอง เออ ตั้งแต่ลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้เป็นมุมบวกค่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้เป็นค่าบวกค่ะ เราต้องไปวาดรูปในควอดแดนที่หนึ่งนะคะ อัตราส่วนด้านของไซน์นะคะ ก็คือ ข้ามส่วนฉากค่ะ ข้ามส่วนฉากนะคะ ถ้านี่คือ B สามส่วนห้า ข้ามก็คือสามนะคะ ฉากคือห้าค่ะ พีทาโกรัสก็สามต่อสี่ต่อห้านะคะ มาดูกันนะคะ จากโจทย์ โจทย์ให้มาว่า ไซน์ของ arctan เศษสามส่วนสี่นะคะ หารด้วยสองค่ะ บวกด้วย cos สอง arc sin สามส่วนห้า ก็คือ ไซน์ของมุม A ส่วนสองนะคะ บวกด้วย cos ของสองเท่าของมุม B ค่ะ ทีนี้มาดูสูตรนะคะ ที่เราจะเลือกใช้กันค่ะ จากสูตร cos สองเซตานะคะ มันก็คือ cos กำลังสองเซตาค่ะ ลบด้วย ไซน์กำลังสองเซตานะคะ ครูเขียนครบชุดเลยเนาะ หรือคือสอง cos กำลังสองเซตาลบหนึ่งค่ะ หรือคือหนึ่งลบด้วยสองไซน์กำลังสองเซตานะคะ เอ่อ สำหรับตัวนี้ ไซน์ A ส่วนสอง ครูจะเลือกใช้สูตรนี้นะคะ มาลองดูกันค่ะ จาก cos สองเซตาที่มีค่าเป็นตัวนี้ อืม เดี๋ยวครูก็จะจัดรูปนะคะ ครูจะย้ายสองไซน์เซตาจากลบข้ามฟากมาเป็นตัวบวกนะคะ และย้าย cos สองเซตากลับไปค่ะ เป็นหนึ่งลบด้วย cos สองเซตานะคะ ต่อไปนะคะ ไซน์กำลังสองเซตาก็คือหนึ่งลบด้วย cos สองเซตา ย้ายสองไปหารค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนสมมุติว่า ถ้าเราแทนสองเซตาให้เท่ากับมุม A นะคะ เราจะได้ว่าเซตาก็คือมุม A ส่วนด้วยสองค่ะ พอเห็นรูปแบบไหมคะ เพราะฉะนั้น A ส่วนสองกับ A ส่วนสอง ครูก็จะแทนด้วยเซตาค่ะ ขณะเดียวกัน อ่ะ แทนตัวนี้ก่อนกันแล้วกัน เอ่อ เป็น ไซน์ A ส่วนสอง อ้อ เดี๋ยวนะคะ ครูจะขอถอดรากอันนี้ไว้เลยนะคะ จะได้สอดคล้องกับโจทย์ค่ะ คือไซน์ค่ะ ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอเราแทนค่าเข้าไปเราจะได้เป็นไซน์กำลังสอง A ส่วนสองใช่ไหมคะ เท่ากับหนึ่งลบด้วย cos สองเซตาก็คือ cos A ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราถอดรากที่สอง ก็จะได้เป็น square root อืม ครูลืมส่วนสองโทษค่ะ จะได้เป็น square root ครอบไปในนี้นะคะ ของตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ sin a ส่วนสอง โอเคยังคะ เท่ากันแล้วเนาะ เราก็เอาค่านี้ไปแทนเลยค่ะ sin a ส่วนสองนะคะ ก็คือ square root หนึ่งลบ cos a หารด้วยสองนะคะ ต่อไปดู cos สอง บี นะคะ cos สอง บี เนี่ย อืม จะเลือกใช้สูตรนี้ก็แล้วกันเนาะ ในสูตรชุดนี้ นักเรียนจะใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ ผลลัพธ์ออกมาเท่ากันหมดค่ะ เพราะฉะนั้น cos สอง บี ก็เหมือน cos สอง เซตาใช่ไหมคะ เอ่อ มันก็คือ สอง cos กำลังสอง สอง cos กำลังสอง b นะคะ ลบด้วยหนึ่ง อ่ะ มาดูค่ากันค่ะ cos a เราก็มาดูที่มุม A นะคะ cos A ก็มาดูที่มุม A ค่ะ cos A ก็คือชิดส่วนฉากนะคะ คือสี่ส่วนห้าค่ะ บวกด้วยสอง cos ของมุม B เราก็มาดูที่นี่ค่ะ cos ของมุม B นะคะ cos ก็คือชิดส่วนฉากอีกค่ะ cos นะคะ ก็คือชิดคือสี่ค่ะ ฉากคือห้า ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ แล้วลบด้วยหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เรามาสรุปตัวเลขกันนะคะ ก็จะได้ว่า square root ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าใช่ไหมคะ ห้าลบสี่ก็จะเหลืออยู่หนึ่งนะคะ หนึ่งส่วนห้าค่ะ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วยสองค่ะ บวกด้วยสอง ก้อนนี้สี่ส่วนห้ายกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้ว่าสี่กำลังสองก็คือสิบหกนะคะ สี่ สี่ สิบหก ห้า ห้า เป็นยี่สิบห้าค่ะ เราลบด้วยหนึ่ง ต่อไปนะคะ เศษส่วนซ้อนด้านบนให้ดึงลงมาข้างล่างค่ะ ห้าคูณสองก็เป็นสิบนะคะ บวกด้วย ตัวนี้ต้องคูณกันเลยนะคะ เพราะตัดกับยี่สิบห้าไม่ได้ค่ะ สองคูณสิบหกก็ได้เป็นสามสิบสองนะคะ ส่วนด้วยยี่สิบห้าลบหนึ่ง อะค่ะ เราก็มาสรุปข้อนี้นะคะ ยี่สิบห้าคูณหนึ่งเป็นยี่สิบห้า จะได้สามสิบสองลบยี่สิบห้า มันเหลือ เออ มันจะเหลืออยู่เจ็ดนะคะ ขอโทษค่ะ จะเหลืออยู่เจ็ดส่วนยี่สิบห้าค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ ถ้าเราไปดูก็จะตรงกับตัวเลือกที่สามนะคะ ตัวเลือกที่สาม ข้อสองนะคะ ให้พิจารณาข้อความกกับขนะคะ ว่าข้อใดถูกข้อใดผิดใช่ไหมคะ เรามาเริ่มที่ข้อกก่อนเลยนะคะ จาก cos ห้า พายส่วนสิบสอง คูณอยู่กับ ไซน์ พายส่วนสิบสอง มีค่าเป็นสองลบรูทสามส่วนสี่ใช่หรือไม่ อ่ะ เรามาลองดูนะคะ ครูจะเรียกฝั่งซ้ายว่า แอล เอส นะคะ พิสูจน์ออกไปให้เป็นฝั่งขวาว่าเป็นสองลบรูทสามหารด้วยสี่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ถูกนะคะ ทีนี้จากตรงนี้ เนื่องจาก cos กับ ไซน์เนี่ยมันเป็น co-function กัน ให้เราลองมาพิจารณามุมของเขานะคะว่า ห้า พายส่วนสิบสอง บวกกับพายส่วนสิบสอง มันก็จะมีค่าเป็น หก พายส่วนสิบสอง หรือเท่ากับพายส่วนสองใช่ไหมคะ ถ้าสองมุมนี้บวกกันเป็นพายส่วนสอง ก็คือ เก้าสิบ องศา ก็แสดงว่าสองตัวนี้คือ cos กับ ไซน์ ค่าเท่ากันค่ะ เพราะมันเป็น co-function กันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเลือกแปลงตัวใดตัวหนึ่งไป ครูจะเลือกแปลง cos ห้า พายส่วนสิบสอง ไปเป็นตัว ไซน์ค่ะ แปลงตัวไหนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ไซน์ พายส่วนสิบสอง ตอนนี้คูณอยู่กับ ไซน์ พายส่วนสิบสอง นะคะ ซึ่งมันก็คือ ไซน์ ยกกำลังสอง พายส่วนด้วยสิบสอง ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนไปลองพิจารณาดูที่สูตรของ cos สองเซตา สูตรนี้เราจะใช้บ่อยเลยนะคะ มันก็คือหนึ่งลบสองไซน์กำลังสองเซตาค่ะ เราจัดเลยนะคะ จัดให้รูปมาสอดคล้องกับฝั่งซ้ายค่ะ ตัวนี้ครูจะย้ายไปได้ลบ cos สองเซตานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายสองตัวคูณเนี้ยไปเป็นตัวหาร เราก็จะได้รูปแบบนี้ นี่ค่ะ ไซน์กำลังสองเหมือนกันนะคะ เซตาคือพายส่วนสิบสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราสรุปตรงนี้ได้ว่า เอ่อ มันก็คือหนึ่งลบด้วย cos สองเซตาก็คือสองนะคะ คูณด้วยเซตาคือพายส่วนด้วยสิบสองค่ะ แล้วก็หารด้วยสอง หรือจะได้เป็นหนึ่งลบ cos ตัวนี้นะคะ ตัดกันได้หกค่ะ ทั้งหมดนี้ก็หารได้สองนะคะ หรือจะได้ว่าหนึ่งลบด้วย cos พายส่วนหกก็คือ cos สามสิบ มีค่าเป็นหนึ่ง เอ่อ เป็นรูทสามส่วนสองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ส่วนสองนะคะ หรือจะได้ว่า ครนสองนะคะ สองคูณหนึ่งก็เป็น สอง สองลบด้วยรูทสามค่ะ ส่วนซ้อนอยู่ข้างบนให้เราดึงลงข้างล่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้น สอง นี้จะไปคูณกับ สอง ก็จะได้เป็น สี่ ค่ะ เราจะเห็นว่าข้อนี้ตรงกับด้านขวามือที่โจทย์ให้มานะคะ ในกอไก่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อถูกค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้กับตัวนี้ค่าเท่ากันนะคะ กอไก่จึงเป็นข้อถูกค่ะ ถัดไปเรายกข้อขอไข่ลงมาดูข้างล่างเลยนะคะ จากข้อขอไข่โจทย์ว่า cos พายส่วนห้าเท่ากับรูทห้าบวกหนึ่งส่วนสี่ และโจทย์ยังแอบกำหนดมาให้ว่า ไซน์พายส่วนสิบนะคะ มีค่าเป็นรูทห้าบวกหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ก็มาดูทางด้านซ้ายมือเช่นกันนะคะ จากด้านซ้ายนะคะ คือ cos พายส่วนห้าค่ะ นักเรียนต้องดูตรงนี้นะคะว่า ตรงนี้ให้ cos ของมุมห้าพายอ่ะขอโทษ cos ของมุมพายส่วนห้า แต่ฝั่งนี้กำหนดให้ว่า ไซน์ของพายส่วนสิบ มีค่าเป็นรูทห้าบวกหนึ่งส่วนสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเช่นกันค่ะ อันนี้เราก็จะมานึกถึงสูตรนี้อีกเช่นกันค่ะ คือ cos สองเซตานะคะ ก็คือหนึ่งลบด้วยสองไซน์กำลังสองเซตาค่ะ ถ้าเราให้ว่าสองเซตาเนี้ยคือพายส่วนห้าเนี่ยนะคะ พายส่วนห้าก็คือสองเซตา สองเซตาก็คือพายส่วนห้านะคะ แล้วเราจะได้ว่าเซตาของเราก็คือย้ายสองไปหารค่ะ สองไปหารข้างล่าง สองคูณกับห้าก็เป็นสิบใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นแล้วว่า ตรงนี้พายส่วนสิบนะ เดี๋ยวเราก็เอาเซตาออกแทนด้วยพายส่วนสิบ เช่นกันเราก็เอาสองเซตาออกแทนด้วยพายส่วนอะไรคะ ห้าค่ะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ cos พายส่วนห้า ความหมายก็คือหนึ่งลบด้วยสองนะคะ ไซน์กำลังสอง พายส่วนสิบค่ะ หนึ่งลบด้วยสอง ไซน์พายส่วนสิบ โจทย์กำหนดมาให้นะคะว่าคือรูทห้าบวกหนึ่งส่วนสี่ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองนะคะถ้าเราตัดช่วงมานะคะ ข้างบนนี้ก็ยกกำลังสอง ก้อนหนึ่งข้างล่างก็สี่กำลังสองนะคะ เราก็จะได้ว่า หนึ่ง ลบด้วย สอง ทั้งหมดนี้ก็หารด้วย สิบหก นะคะ สี่ สี่ สิบหก ค่ะ สำหรับตัวนี้เราจะใช้กำลังสองสมบูรณ์กระจายนะคะ ก็จะได้ว่าหน้าบวกหลังกำลังสองได้หน้ากำลังสองค่ะ บวกสองคูณหน้าคูณหลังนะคะ บวกด้วยหลังกำลังสอง หรือเท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย อ่า ตัวนี้เราตัดกันได้ เราตัดก่อนนะคะ จะเหลือ แปด สำหรับตรงนี้ ห้า กับ หนึ่ง เราก็จะบวกกันได้เป็น หก นะคะ หก บวกด้วย สอง รูทห้า ค่ะ ถัดไปเรามาดูนะคะ สอง กับ หก นี้เราดึง สอง ออกได้นะคะ สอง เป็นตัวร่วมค่ะ เราก็จะได้ว่า สอง สอง สาม หก ดึง สอง ไปเหลือ สาม นะคะ ตัวนี้ดึง สอง แล้วจะเหลือ รูทห้า ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะหารได้ แปด ใช่ไหมคะ อีกค่ะ สอง ตัด แปด ได้ สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นคอรนอคือ สี่ ใช่ไหมคะ สี่ เนี่ยคูณ หนึ่ง ก็ได้เป็น สี่ ลบด้วย สาม บวกด้วย รูทห้า นะคะ ซึ่งถ้าเราเปิดวงเล็บเข้าไปจะได้เป็น สี่ ลบด้วย สาม ลบด้วย รูทห้า ส่วน สี่ สรุปเป็นคำตอบได้ว่า หนึ่ง ลบด้วย รูทห้า ส่วน สี่ นะคะ ซึ่งจะไม่เท่ากับด้านขวามือค่ะ เพราะด้านขวามือเนี่ยค่ะ โจทย์ให้มาเป็น รูทห้า บวก หนึ่ง ส่วน สี่ แต่เราทำได้เป็น รูทห้า อ่า เป็น หนึ่ง ลบ รูทห้า ส่วน สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่จึงเป็นข้อที่ผิดค่ะ ช้อยของเราก็เลยอยู่ข้ออะไรคะ กอถูกขอผิดนะคะ อ่า กอถูกขอผิดค่ะ